จริงๆไม่เชิงว่าแบบ อยากเป็นนักร้องให้ได้อย่างเดียวเลยครับเหมือนผมจะมองเป็นภาพรวมมากกว่าก็คือเหมือน เออเหมือนพอเราจะต้องทำเพลงเองอะไรคืออยากทำเพลงออกมาก็คือเหมือนมีเป้าหมายคือเป็นชิ้นงานนะครับก็คือแบบ เออทำไงก็ได้ให้มันมีชิ้นงาน
ครับ
ของเรา
อืม
ก็เลยแบบพยายามหาทุกวิธีก็ไปศึกษาจนจนจนมันทำเป็น เพลงได้มัน เรียกว่าเหมือนมันเนียนๆไปจน
อ่า
อืมอืม
จนจนแบบไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนแบบเรามีความฝันแล้วเราจะต้อง
โอเคโอเค
มันเหมือนเนียนๆไป
อ่า
ทำทำไปก่อนทำทำไปก่อนเดี๋ยว
เรื่อย
อ่า
เหมือนทำ
มาเองอ่า
เหมือน feel เหมือนว่ามันเป็นงานศิลปะของเรา
อ่
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับเหมือนเป็น
าอ่าอ่า
อู้ดีนะ
เชิงนี้ แล้วก็ เอ่อผมจะ เริ่มทำเพลงโดยใช้ชื่อว่า Green Tea ฮะตอนนั้นเหมือนชื่อวงว่า Green Tea
อืม
อืม
ก็คือใช้เวลาในช่วงมต้นนี่แหละครับทำช่วงตั้งแต่มหนึ่งเทอมสองครับก็คือใช้
ครับ
Cubase นะครับก็คือแล้วตอนนั้นไม่มีเบสด้วยก็ต้องใช้กีตาร์แล้วปรับ
เออฮะ
pitch
อ๋อ
ให้มันแบบต่ำไป <laughs> แล้วก็
ฉลาดฉลาดฉลาดโอเคดี
เออเออเออ
<laughs> แล้วก็
ดีดี
แล้วก็เขียนกลองอะไรเงี้ยครับแบบมั่วๆง่ายๆในคอมแล้วก็ค่อยๆอัดอัดกีตาร์
อ่าอ่าอ่า
เอ่อโดยใช้แบบแอมต่อ ยู เอส บี อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ไมค์ก็คือเป็นไมค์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 คอม
ไมคอมอ่ะ อ่าไมคอม
อืม
ไมค์คอมที่มันจะ
อันนึง
แล้ว
อ่า
อ่ะตรงตรงตึงตึงโอเค
ไมค์คอม บางทีก็เอาเอาไมค์คอมนะไปจ่อตู้แล้วก็
โอ้โหเฮ้ย
เล่น แล้วก็อัดเข้าไป
เออ
เอาเอาเท่าที่มีอ่ะพี่นะประมาณนั้นนะ
แล้วก็ ใช่ตอนที่มีตอนนั้นใช่ครับ
มีอะไรก็ใช้อันนั้นแต่
เออ
ใช่
ว่าเป้าหมายคืออยากจะมีเพลงอยากจะสร้างเพลงไอ้เป้าหมายตรงเนี้ยพี่แม่งเจ๋ง
ผมทึ่งตั้งแต่ที่ฮิวเล่าเมื่อกี้แล้วครับสิ่งที่ฮิวเล่าเมื่อกี้
อืม
ผมว่านักดนตรี ที่เป็นสุดๆที่เป็นพีคๆนะวันนี้เขาก็เคยทำอย่างฮิวคือ
แบบนี้แหละอืม
คือมีอะไรใช้เท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการได้ลงมือทำและทดลองกับสิ่งที่เรามี
อืม
วันนั้นอ่ะเอาไมค์ไมค์อย่างเงี้ย
เต็งเต็งเต็ง
อ่าอะไร
ไปอัดกีตาร์วันนั้นเรารู้เลยว่าวันนั้นอ่ะเราทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม
เต็ง จากของที่มี
แต่พอวันนี้พอเราได้โตมาเรามีไมค์ดีๆไปจ่อต้งจ่อตู้เราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ที่เรามีอ่ะแม่งไม่ได้ดีเท่าวันนี้หรอกแต่เราก็ได้ลงมือทำแล้วอันนี้สำคัญมากเลย
อ่า ใช่มันมันสอนน้องไปในตัว มันสอนน้องไปในตัว
ใช่
อันนี้สำคัญมาก
นะเออ เชื่อ
อืมไม่ธรรมดาคุณอะ
มาดีเว้ยมาเขาเรียกว่ามาเฮ้ยเวดีเว้ยเริ่มดีเริ่มดี
เออ ยิ่งพูดยิ่งแตกต่างมันมีมันมีมือเบสรู้จักอยู่คนหนึ่ง
แตกต่าง ครับครับ
แม่งเละเทะตั้งแต่เด็กตอนตั้งแต่เด็กเลยตอนนี้มันยังเละ
ตั้งแต่เด็กเลย ก็ตั้งแต่ตีกีตาร์มือเดียวอ่ะ
เออตอนนี้ยังเละเทะ
ไอ้เดี๋ยวนี่คุยเรื่องน้องเออเฮ้ยแต่เป็นคนเก่งจริงพี่ผมจะเปรียบเทียบให้นะในยุคผมอ่ะผมไม่ได้มีความฝันแบบนี้
เออ เออ
ที่จะ เออสร้างเพลงของตัวเองสักหนึ่งเพลง
เออ
ผมแค่เล่นเพลงของใครให้ได้ให้เหมือนที่สุดหนึ่งเพลง
เออว่าแตกต่างเลยนะ
แตกต่างเลยนะยุคพี่ป้อมอ่ะเล่นเพลงของใครให้ได้ให้เหมือนหนึ่งเพลงเพื่อจะไปเล่นในร้านสักร้านหนึ่ง
แตกต่าง อ๋อ
อ่า แต่เด็กยุคนี้เจนใหม่ยังเจนอย่างเงี้ย
เออว่ะ
สร้างเพลงของผมให้ได้สักหนึ่งเพลงด้วยของที่ผมมีทั้งหมด
เออเออเออ
ผิดกันเลย
ตอนนั้นคือตั้งใจจะสร้างเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแค่ต้องต้องการที่จะสร้างเพลง
ใช่
ม
ใช่
มเลยนะมหนึ่ง
มหนึ่ง
มหนึ่งเทอมสองมสองเลย
เจ็ดเป็ดมหนึ่ง ดูดิแล้วคิดดูอนาคตจะไปขนาดไหนพี่โปรดิวเซอร์พี่มิกไม่โหตอนโปรดิวเซอร์แน่นอนอ่ะผมว่านะ
เออว่ะ เออเออ อ่ะต่อต่อ
อ่ะ
มหนึ่งตั้งใจว่าจะสร้างเพลงละ
สร้างมาได้ไหมครับ
ก็ได้มาประมาณเอ่อก็คือปล่อยไปเรื่อยปล่อยด้วยครับปล่อยในฟังใจ YouTube อะไรประมาณนี้ครับ
สำเร็จด้วย
โอ้โห
ใช่ก็ปล่อยก็ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยโซเชียลด้วย
ด้วยปล่อย
โอ้โหกูยังกีตาร์มือเดียวอยู่เลย เอาเก่งจริงเก่งจริงยอมยอมยอม
เออว่ะ มหนึ่งน่ะกูเป็นนักบาสกูยังเดาะบาสไม่ค่อยเป็นเลยนะนี่สร้างเพลงแล้วอะ
เออ เออ
ใครสอนใช้โปรแกรม
ก็ดูใน YouTube หรือ
ไป
จริงๆ YouTube ก็ไม่ได้ดูเยอะเน้นแบบเน้นอ่านตามที่โปรแกรมมันมันมีครับแบบก็คือก็อ่านตามมันแล้วก็ค่อย
อ๋อ อืม
จบรายการเลยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกโง่ไงไม่รู้ ทำไมน้องไม่ฉลาดจังวะ